เออออกมาแล้วมากระลมอยู่เลย สบายดีสวัสดีพี่น้องเนาะสบายดีพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยเฮาสู่คู่สู่คนเด้อเนาะก็คือมื้อนี้ เฮาจะมา บุญเนาะพี่น้องก็คืออยู่เมืองเฮาเลยเนาะอ่าอำเภอเมืองเฮาเพิ่นเฮ็ดงานบุญกองข้าวใหญ่เมษา เมษา
สบายดี
นี่ทีมงานกันนี่นะ
ไปเบิ่งกองข่าวใหญ่
บุญมื้อนี้เพิ่นเป็นบุญแบบใหญ่นะพี่น้องก็คือทั่วเมืองอาดพังทองเลยเพิ่นว่ามันเป็น บุญกองข้าวใหญ่หากะเฮ็ดนี่นะข้างทวีปนี่แหละนี่เพิ่นก็จะเอาเฮ็ด เพิ่นสร้างด้วยข้าวนี่นะ พี่น้อง เพิ่นก็จะมีอันประดับเนี่ยขออนุญาตหน่อยเด้อนะพี่น้อง นี่เพิ่นก็จะมีแคนใหญ่ที่แบบตั้งไว้นี่นะก็คือมันเป็นจะเป็นเอกลักษณ์เนาะอ่าของคนลาวก็ว่าแม่นเนาะ นี่มันต้องมีแคนอยู่น้ำทุกที่ทุกเวลาเนาะ นี่เลยนะพี่น้องบรรยากาศ อันนี้ก็จะเป็นกองข่าวใหญ่ เมษา มาจับกล้องให้โอกาสดูนี่ จับดีๆเด้อ เออ มาพี่เมย์มาพี่ อันนี้เนาะพี่น้องคืออยู่อะ ถ่ายด้วยแม่ นี่นะพี่น้องอากาศงานบุญเนาะอันนี้เพิ่นก็จะมีกองข้าวใหญ่ทางเบิ่งเนาะ สบายดียาย นี่เนาะ อ่ากองข้าวใหญ่ที่แบบ เป็นเม็ดข้าวแท้ๆเลยนะนี่เนาะ
แม่น
นี่ เป็นเม็ดข้าวแท้ๆเลยสิบปลายโตนอ้ายเพิ่นว่าเนาะเพิ่นเฮ็ด เอาข้าวมาใส่นี่สิบปลายโตน ทางนี้เพิ่นก็จะมีอัน
มื้อนี้เป็นมื้อทำอิฐ เออในการเปิด
เนาะพี่น้อง โอ้อันนี้เพิ่นก็เอาข้าวเนาะตกแต่งนี่ แม่นมีบ่อนนั่งอยู่ด้วยแม่นสำหรับบ่อนนี้เนาะเพิ่นก็จะอันเฮ็ดเป็นแบบบ่อนนั่งเป็นเฟืองนั่งอิหยังแบบบ่อนถ่ายรูปในแบบเซลฟี่อิหยังครับทุกคน ก็คือมื้อนี้เป็นมื้อเปิดงานมื้อทำอิฐเลยแหละ แวดแวดแวดเอาเบิ่งตัวนี้ ตัวนี้ก็คือจะเป็นเกวียนเนาะพี่น้อง เกวียนที่เดี๋ยวนี้มันอาจจะหาเบิ่งยากแล้วบ่ค่อยจะมีใช้แล้วนี่เนาะ อันนี้เป็นเกวียนที่เพิ่น เพิ่นใส่ข้าวสินะนี่ นี่เด้เพิ่นจะเอาข้าวใส่ลงไปในนี่เนาะ เกวียนตัวนี้เกวียนแก่แก่ข้าวที่ยังบดไว้นะ อันนี้ก็จะเป็นซุ้ม ซุ้มที่เพิ่นใส่ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งพิธีการเปิดงานของเพิ่น นี่ ตอนนี้เราก็เข้ามาฮอดหน้างานกันแล้วเนาะ มาเบิ่งพิธีการเปิดงานของเพิ่น เฮาสิทันบ่พี่น้อง ตอบไป ไปไหนเด้อ เขาบ่ได้ทางหน้าโอ้ย อันนี้ก็กลุ่มน้องๆ
และก็น้าไล่เนาะ
ทางนั้นยังกินอยู่
ขออนุญาตเรียนเชิญเลยเด้อ
สาวลาวสาวลาวงามบ่พี่น้องนี่ เออ
เราตั้งหน้าจาก
เมื่อยบ่จะกินอะไรขนมนี่นะคือสิหมดแห้งขนาดวะ
เราเรียนเชิญเลย
เดี๋ยววันนี้เฮาสิพาเบิ่งบรรยากาศภายในงานของเพิ่นเด้อ ทางนี้ก็จะเป็นคนหลายหลาย พอมื้อนี้ถือว่าเป็นงานใหญ่
คนฟ้อนเนาะเพราะว่าบ้านตรงนี้มีสองคนฟ้อน
สบายดีแม่
ตั้งหน้าสองน้องออกมา
เลย
อ่ากลุ่มบ้านศรีวิไลเนาะเจ้า ตั้งหน้า
มาเบิ่งแม่แย่หวาน
ออกมาหาของรางวัลเจ้า
เป็นไงม่วนอยู่บ่
ม่วน
ม่วนม่วนมางานม่วนไปได้
เจ้าอ่ายืนตามลำดับเลยเด้อกลุ่มบ้านใหญ่ดงเห็นตะบองเพชร
อันนี้เพิ่น
ตามลำดับเลยเนาะกลุ่มบ้านนั้น และขออนุญาตอีกหนึ่งนะเจ้าอ่า อ่า
โซซาเปีย
ต่อเลยนะเจ้า ทีนึงมาของขวัญให้ทางอ่ากลุ่มบ้านแต่ละกลุ่มบ้านเนาะ
ตอนนี้เพิ่นกำลังมอบ ของขวัญรางวัลให้กับ
เจ้าประชาสัมพันธ์ตั้งหน้าจากกลุ่มบ้าน
แต่ละบ้านเนาะ
ดงนาไซเจ้าขออนุญาตเด้อจากกลุ่มบ้านดงนาไซขอตั้งหน้าหนึ่งทานมาหาของขวัญรางวัลจากทางเจ้าเมืองเจ้า ขออนุญาตเลย
สบายดีน้องลา
เอ้า สบายดี
บ่ได้เปิดคลิปบ่
ฮะ
บ่ได้ถ่ายคลิปบ่
เปิดถ่ายไอ้ก็ถ่ายวะ
แม่น
สบายดี
เจ้าเจ้า
เขาเอานำไปลงมาบ่ อาริต้าไปลงมา
บ่ หัวร้านอยู่
โอ้ อยู่คนละแจ้เนาะบัดนี้เนาะ
แบ่งกัน เอาหากันได้เปิดส่ง
โอ้
หากันลงไปส่งที่
อาจจะเปิดช่องใหม่บ่
หากันเปิดส่งให้ ฝากซองหน่อยนะทุกคน
น้องฮะก็เปิดช่องใหม่เนาะ
เอากูพูดได้ว่าจะเห็น
เออไอ้ก็เห็นปกติเลย ไอ้เห็นโดนแล้วไอ้น่ะ ตอนนี้กำลังอันกำลังวนถ่ายรูปให้กับสาวๆเพิ่น ภายในงานเพิ่นก็จะมีการตกแต่งเนาะพี่น้องก็คือแบบตามฮีตคองประเพณีของบ้านเราแหละ เพิ่นก็จะมีกองข้าวบ่เนาะกองข้าวอิหยังแบบใหญ่ๆเนาะหลายต้นเลยทีเดียวเนาะพี่น้องเพิ่นแล้วก็เพิ่นก็จะเฮ็ดแบบห้างเฟืองซุ้มเฟืองอิหยังแบบนี้นะ ที่ได้บางเทื่อก็แบบมีแบบว่าไผอยากมาเซลฟีบ่มาถ่ายรูปอิหยังหั้นนะกับงานก็คือภายในงานของเพิ่นก็จะมีหลากหลายเนาะหลากหลายแบบ แบบคือที่เราให้เบิ่งนั่นแหละมีเกวียนบ่มีอันแบบหาบข้าวอันบั้งข้าวหลามเออ อันอิหยังวะเขาเอิ้นไม้คันลาวที่แบบเพิ่นหาบข้าวซี้นะ เดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งเพิ่นตีข้าวเด้อ ตอนนี้ร้อนแรงนี่มันแดดเนาะ นี่ ภายในงาน อันนี้เขาจะเอิ้นเขาจะเอิ้นอ่า ไม้คันลาวเนาะที่แบบปัจจุบันนี้เขาเจ้าก็อาจจะ อ่าบ่ค่อยได้บ่ค่อยได้ใช้แหน่หั้นนะ นี่ ไม้คันลาว ทางหน้าก็จะเป็นกองข้าวใหญ่ จนเมื่อยไปเลาะเอากี้นี่แล้วก็ไปถ่ายรูปให้กับแม่ๆหลายคนอยู่ทางนั้นเนาะ และบัดนี้คลิปนี้เนาะเราก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อเนาะพี่น้องเนาะ ขอบมกขอบใจทุกการรับเบิ่งรับชมเนาะพี่น้องบ่ว่าทางฝั่งลาวฝั่งไทยเราสุผู้สุคน รับชมคลิปนี้แล้วเนาะจั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลก์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าบางทีตอนแลงเราอาจจะมาอัปเดต อ่าเบิ่งอีกว่าเป็นจั่งใดเนาะตอนนี้เราก็สิ ได้กลับแล้ว